ใหม่คนยุคใหม่จังไปขุด จังไปขุดพ้อเมืองจังไปขุดพ้อ อาคารขุดพ้อเมืองเก่าอยู่ใต้ขี้ดิน ก็คือกันเนี่ยพี่น้องเฮา บ่แม่นว่าแต่ว่าเฮ็ดไว้แล้วมันสิถูกน้ำพัดน้ำพาถูกดินถล่มแหละ ขนาดปราสาทหินปราสาท กูปรางทั้งหลายที่ตั้งขึ้นเหนือขี้ดิน ถูกลมถูกฝนมันก็ยังถล่มลงมานะครับพี่น้องเฮา คือเบิ่งพี่น้องผู้ใดเคยไปเที่ยวเนี่ยตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยเนี่ย ปราสาทขอมปราสาทหยังไง ผ่านไปแปดร้อยเก้าร้อยปีมันก็ยังพังถล่มลงมานะครับถูกลมถูกฝนซื่อๆนี่ อันนี้ถูกน้ำเซาะอยู่สุปีนะครับผม ตอนนี้ก็บ่สามารถที่สิลัดน้ำเข้านาได้แล้วนะครับผม ก็คงต้องใช้วิธีใหม่นะครับพี่น้องเฮาก็คงต้องไปพุ่นละทางเหนือน้ำไปลัดเอาทางพุ่นนะครับ ให้มันเข้าพุ่นนะครับ ตรงนี้บ่สามารถที่ลัดน้ำเข้านาได้แล้ว ก็วางแผนกันก็คงต้องเฮ็ดใหม่ครับพี่น้องเฮา นี่ล่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไปตามกาลเวลาคนคือกันพี่น้องเฮาบ่มีผู้ใดหนุ่มไปหน้า ผม <laughs> ก่อนนี่ก็ บ่คิดว่าเจ้าของสิเฒ่าปานนี้จักเที่ยนะครับผมก็ นี่ล่ะอายุหลายขึ้นแน่แน่ก็เห็นนะครับพี่น้องเฮาวัฏจักร เพราะนั้นสร้างคุณงามความดีพี่น้องเฮา คนบางคนบางกลุ่มบางพวกก็บ่ฮู้จักนะครับปานว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน ญาติแผ่นดินญาติชีดินชีดอนญาติผลประโยชน์กันปานว่าเจ้าของสิอยู่ค้ำฟ้านะครับผม คือสิว่าเห็นฝาโลงแล้วเฮ็ดไว้สร้างไว้ให้ลูกให้เต้าก็ปานว่าลูกเต้าเพิ่นสิอยู่ค้ำฟ้านะครับผม แต่บ่ฮู้จะจังได๋นะครับผมแต่ว่าคนที่เดือดร้อนก็คือประชาชน เห็นบ่ตอนนี้ในคลิปออกมาฮ้องไห้ฮ้องโฮกันแล้ว นะครับผม ก็ว่ากันไป มันพี่น้องเฮาผู้เบิ่งผู้สิก็ใช้สติ บ่ว่าสิเป็นอิฐหินดินปูนสิ่งก่อสร้างหรือแม้แต่มนุษย์ บ่มีหยังยั่งยืนครับพี่น้อง เพราะนั้นสร้างคุณงามความดีรักกันไว้เถิดนะครับผมอันใดที่มันบ่แม่นของเฮา อันใดที่มันบ่สมพอที่สิเป็นของเฮาอย่าไปอยากได้ครับพี่น้อง ถ้าอันใดมันสมพอสิเป็นของเฮาสมพอที่เฮาสิได้ เดี๋ยวธรรมะสิจัดสรรให้เฮาเองครับผม อ่อนฮักคนขนชีวิตครับ